ใส่ห้องก็แล้วครับพี่น้อง แงบหมัน เฮ้ยยามเก่าซะแล้วครับ วานใส่ได้ ถือกบ่ถือกแค่หลังเดียวพี่น้อง ประดับประดาอย่างสวยงามเลยหลังนี่เอา บักแปดแสนก็มานำด้วยครับใส่เรียบร้อยแล้ว ยามยามจังมาเบิ่งน้ำกัน เพิ่งจะขึ้นจากนานะ กะยามยามมื้อเช้าพุ่นละเด้อครับพี่น้อง ไปนี่แหละครับเหยื่อ ปลาเข็ง นั่นละ ปลาเข็งนอนอยู่นั่น ช่วงนี้เหลือเหลืออยู่ ไปยามยามจังมาเบิ่งน้ำกันครับ ใส่อ้อมๆไปยังสั้นแหละครับ จ่ายปลาอ้อย เมื่อวานมันหมานใส่แถวนี้ โอ้ยสุดยอดมันก็มันแหละเนาะ <laughs> ไปพี่น้องครับกินกาแฟเรียบร้อยแล้ว เดินทางไปยามแงบน้ำกันเด้อครับ ยามแงบยามบ่วงหมู่นั่นละ บ่วงหมู่นี้สิเข้าบ่บ่เข้าหลายมือแล้วครับพี่น้อง ถอยถอยดำถอย ถอยคนจะเดิน <laughs> คนจะเดินแต่ว่าดีดเป็นตะนายด้วยนะครับ งาม ตัวนี้ครับพี่น้องงัวงามดี สวย รูปร่างดี รูปร่างดี มีสามตัวพี่น้อง สองแม่หนึ่ง
ปลาอ้อยพอดี
ไหนล่ะนั่นนั่น นั่นปลาอ้อยอีหลีพี่น้องโอ้เหมาะ มองกัน ตีนปลาอ้อยพอดีมันปะ นั่นมันปะ
ดาบมันขอปลาอ้อยหัวลงมาเลย
โอ้เออพี่น้อง
คนพี่น้อง
โอเคครับ ว่าลง เศร้าๆนี่ละพ่อเฒ่าว่า พ่อตาว่า ทดสอบ ไปจ้อย กะหอมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ละมัดเข่าครับ เกี่ยวเข่าน้ำ บ่ทันบ่
มันไปหน้าไง
โอ้โห
มึงกูไปกันนะพี่น้องตอน ตอนหมาน
ต้นมัน
ดีดิ
ยังล่ะ
กบตัวนึงพี่น้อง
นั่นแล้วนั่นแล้วตอนหมานบ่ได้เอาหยังมาตัวล่ะ อืม
มันขนาดนี้ก็ตัว ตัวเดียวป่ะ
นี่ละตอนหมานหมานฮอดงูพี่น้อง
มื้อนั้นได้งูเห่าได้พี่น้องอยู่นี่
งูเห่าขนาดได้งูเห่า
บ่ได้ผัดอยู่วันนั้นมีเวลาเพราะมันยาก ของยากน้ำอยู่
ใส่หยังล่ะเฮานี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยว โตไม่จะใส่เก้าได้
ส่ำ เฮาได้ใส่แงบแล้วติอ๋อ
หักขาก่อนหักขานี่ก่อน เดี๋ยวบ่สั้นมันดีก่อนพี่น้องงานมีอีก สองมือก่อนก็ได้ งูเห่า นี่แหละ ตัวเดียวอายุ
ตัวเดียวติ ตัวเดียวพี่น้องก็โอเค ได้ออมในพี่น้องตัวเดียวก็ได้เมื่อคืน ย่างกินอู้ปิ้งกินแซ่บคัก
มื้อนี้สิ วิ่งอยู่บ่
ปิ้งกินเล่นแซ่บคักเดะ
ย่างกบปิ้งกบแซ่บๆพี่น้อง
<laughs>
บ่ได้กินโดนน้อยพี่เนาะ
เออแต่พ่อตายังอยากกินปิ้งเนาะ
เราลองมากินอยู่บ่ฮะกินอยู่เนาะ
กินแต่เออ
ประเดิมแล้วพี่น้อง
นั่น ตัวกำลังเหมาะ สวยเลยครับได้กบแล้วเฮา ได้การเลย เดี๋ยวสิถือเอาบ่มาถือเอาก็ได้
ถือเอาไป
เออมา
เดี๋ยวนี้เด้อ
ถือเอาหมานละประเดิมละ
ว่า
ได้ม่วงปีนี้ หนูบ่หลายพี่น้องดับแนวล่ะถือเที่ยแรกนั่นละสามตัวนั่นละ <laughs> ก็สถานะได้อีกเพิ่มอีกสาม ช่วงช่วงได้ผมบ่อยู่
บ่ต่ำให้อีกหลัง
บ่ต่ำบ่ผ่านเลยติ
บ่ นี่ก็บ่ต่ำ สองเรื่อง
เฮ้ยพี่น้อง <coughs>
บ่พลาดเลย
หมดต่ำเลยที
ที่ต้องส่งต้องบ่เที่ยวหรอกท่าน มันตื่นที่ใดไปเฮาเกี่ยวเขา
เกี่ยวเข่าเนาะ
อืม
เกี่ยวเข่าหอมเกี่ยวเข่าหอมแล้ว ตาย โอ้ยหมานตัวนี้
ได้อยู่ตัวนี้
หมานอยู่ตัวนี้ โอ้เบ็ดคันยาวคันใหญ่เถอะ ได้ปลายังครับ คอติโอ้ใส่กำลังสวย
เห็นบ่ครับอยู่ในย่าง
อืม ใส่กำลังสวย ไปเฮายำแงบน้ำกันครับพี่น้อง ใส่จ่ายปลาอ้อยนี่แหละ หลังหนึ่งยวน นี่นั่นพุ่มนี่แหละ ฝากคันแท้ให้ ไปพี่น้อง ประเดิมบักแปดแสนอยู่แกนี่แหละครับ ที่เขาวะ วานก็ใส่ฝ้าๆหาไม้บ่อันนี้ <laughs> แล้วปานเจ้าของหูจักไม้ <laughs> ไม้ไม้นั่นแหละเอ้าพี่น้อง <coughs> ยากหน่อยกับประเดิมแล้วล่ะอยู่ในตอน พี่ โอ้ยกบหน่อยโตนออก
ผมไม่เขียด ผมไม่เขียดมึง พี่น้องมาครับ
แปดแสนเขาวะ
เฮ้ยพี่น้องมันกันนะ
เออ
บ่เข้าดิ
พ่อเขา ออกรถอันนั้นใส่กบตัวนี้ก็ได้ตัวประเดิม ติดไหม เอาเจิมเจิมให้นะ เจิมด้วย เออเฮือเขาบ่บาทที่นี่ ยันล้อ แปดแสนพุ่นอันหนึ่งอันนั้น อันนี้ใส่อัน จ่ายทางพุ่นเลยบัดทางป่าอ้อยเลยแม่น <coughs> ใส่แงบก็ต้องบ่เบิด โอ้ยก็คงสิบ่เข้าละมั้ง โอ้ยโอ้ยตาย
บ่
หยุดอัน ไต่ๆละนั่นนั่นเออ
พี่น้องมาน้องกัน ปึ๊บพี่น้อง
เขาวะ
สอง
สองเลยติ
สองพี่น้อง
น่ะเห็นบ่แงบหมาน
โอ้ฝีมือแต่ผู้ใจแงบปะ
ฝีมือคักแต่ว่าโอ้โห
สองพี่น้อง
สวย เป็นไงครับ อือหือ
สองตัว
สองตัวงามๆเลยอยู่นี่
กบไม้ครับหนามยังเขียวอยู่
กบไม้บ่ อืมคันหน้าเขียวๆนี่กบไม้แม่นบ่
แม่น
โตคันใหญ่เท่าใดเนาะ
ใส่พ่อออม
พอออมพอออม
ไปพี่น้องไปต่อ
อืมแค่มันเขาอันที่มันข้างโคกอยู่คือสิคักเนาะ <laughs> โอ้ยตะสั่งเถอะเนาะเนาะ
ไปต่อ
<coughs> ห่วย อิหยังวะคือลืมได้วะ นั่นพี่น้องบ่าวเฮา ไอ้หางยาวอยู่ในป่าอ้อยแปลงแยงอยู่นั่นล่ะ เห็นบ่ครับ เห็นน้ำกันบ่ นั่นล่ะขาวๆนั่น <coughs> เอาใส่แงบเริ่มสิเซียนแล้วล่ะครับพี่น้อง เริ่มจะเซียนแล้ว นั่น เงอะตำเสียกเบา
ว่าพี่น้องว่าจะต่อ
อืมพี่น้อง
พี่น้อง
จังมากูเบา <coughs> กูบ่ เต้นบ่ บ่เต้นเลย
บ่เข้า บ่เข้าพี่น้องบ้าง
ว่าเขาบังนี่ มีแต่ปลาดิน แทะแทะแทะอยู่ ไปต่อ พี่ละนั่นนั่น พุ่นละบาดมองต้อนพุ่นละบาด นะครับ นี่ฮะ ปืด
มาจอกไว้ดิ
ปาด
ห้างมาจอกบ่หรือห้างหมาป่า
เอา บ่แม่นนั่นควายหนูบ่ยัง โอ้หมามากวด
อืม หมามันกดหนูใส่ดิ
โอ้
มันกัดไว้บ่ พี่น้องไว้
ห้อยหมา
โอ้
ขวดว่ามันควายหนู
ถึงใส่บ่วงให้ใส่ดิ
โอ้ย มันขวด
เออให้
สองอันพวกตัวนี้ไหม ลาดเปลวมันไว้พร้อมคือได้บุหมาสองตัวคือได้บุพี่น้อง
ที่หัวหนู พี่น้องโอ้แปลกครับ
อืมคักบ่
เห็นเห็นหวยหนูแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วติ
แล้วหัวแล้วน้ำมันก็มันนี่แหละ แป้งแป้งให้ดิ
ของเป็นเตือดอยู่ติ
เออห้อยหมาเนี่ย เสียงหยังเสียงพี่
<laughs>
ปีนั้นมันก็มีได้ดิตรงนี้เนาะ
เออ
ทำมาเดี๋ยวมันใส่บ่วงอยู่
เอามาใส่นี่หลังหนึ่ง
มันบ่ถือว่า
หลังนี่ความคิดว่าสิได้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิเข้าบ่ หลังอื่นนี่บ่อยากจะพากเลย ใส่คำๆ
ห้อยหมาเต็มอยู่พี่น้อง พี่น้องมันต้องการขอบ่ ไป
โอ้หลังนี่ไหม หลังที่คิดว่าจะได้ไหม
ภูเขาพี่น้อง
บ่เข้าบ่เข้า
ไปต่อ
ไปครับนี่เหลือบ่หลายหลังแล้วครับ คือบ่ย่างไปหาแงบปะ
พี่น้องเบิ่งต้องกันครับ
ห้อยกบพี่น้องนั่นนั่นเห็นห้อยกบห้อยนก
ไม้มันจะเข่าได้เลย
อืม เนี่ย
ไม้คืออยู่พี่น้อง
ไม้คืออยู่ติ บ่เต้นดงเดงดงเดงเลยนั่น
ไม้
นั่น
รุ่นพี่น้องรุ่น บ่เข่า
บ่เข้า <laughs> โห หมายแม่ แม่พี่น้องหมายงามอยู่เด้ เป็นแต่ออกมาจากกันพุ่มไม้พุ่มนี่หวะ เบิดแล้วบ่ดับแนวแล้วบ่กบ
ต้องความกันบ่
อีกหลังหนึ่งพี่น้องโอ้ หลังสุดท้ายสิมานบ่โอ้มื้อนี้แม่ ตั้งความหวังไว้สูง คุยไว้ก่อนคือไดพี่น้องเอ้ย โอ้ <coughs> อืม คุยไว้ก่อนนี่เอาจักโลเอาสองโล
ไม่รู้พี่น้องไม่ต้องห่วง
หนูบ่นี่
ไม่รู้พี่น้อง
มากินข้าวเพิ่นแล้ว ข้าวอันเพิ่นตากไว้เพิ่นบ่คันได้เก็บไหมพี่น้อง
ไม่ได้กู้บ่
บ่ ใส่รถแต่ว่าเพิ่นมาอั่น เกี่ยวออก
เฮ้ยผมว่าใส่บ่วงได้หรอ
อ๋อพอดีละพี่น้องใส่ทั้งกบทั้งบ่วง
ไม่หนูพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ไม่หนูคุณคน
หนู
เขาพี่น้องเขา
เขาอยู่บ่
เขาจะสองตัว
ฮะ
สองตัว
สองตัวเลยนี่นะ เป็นจังใด <laughs> ประดับให้อย่างดีว่าเขาสิวางได้เลยเนาะมองนี่
สองตัวพี่น้อง
โอ้หมานอีหลีอุ้ยกบตัวใหญ่อยู่ โอ
สองครับ
้
ตัวใหญ่ผมไหม
ตัวใหญ่เลยว่ะพี่น้องเห็นบ่ครับตัวนี้ อือหือ มันต้องเปิดมากประดับแบบนี้บ่กบก็ได้
ไม้งามไหมไม้
ไม้งามบ่
อืม นี่
เป็นจังใดพี่น้อง สุดยอด
สรุป
สรุปยอดสี่เนาะ
ได้สี่ตัวพี่น้อง
สี่ตัวลงตอนตัวหนึ่ง
เนี่ย เจ็ดอัน ได้สี่ตัว
แบบเจ็ดอันแต่ว่าลืมใส่อันหนึ่งโอ้แต่อยากหัวครับแต่ ไปพี่น้องครับ สวัสดีครับกับการ ยามตอนเนาะ
ไปพี่น้องเฮา
เออยามอันนี้ซะเนาะ ยามแงบยามรอบซิ่ง
เจ้าแล้ว
ได้หาบเมียเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เลยครับได้หาบเมียเลยครับ ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ